ช่วงรักเลือกได้
สถาบันเทคโนโลยีไทย-ญี่ปุ่น เปิดสอนทั้งหลักสูตรไทยและ International Program รวม สาม คณะ คือวิศวกรรมศาสตร์ บริหารธุรกิจ และเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยนักศึกษาทุกคนจะต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นควบคู่ในทุกสาขาวิชา
สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นของเรา ก่อตั้งมาปีนี้เป็นปีที่ สิบสี่ แล้วเราก็มี เรียกว่าสโลแกนของเราว่า สร้างนักคิด ผลิตนักปฏิบัติ สร้างนักประดิษฐ์ผลิตนักบริหาร แล้วก็ใช้แนวทางที่เรียกว่าโมโนสกุริแบบญี่ปุ่นก็คือว่าคิดเป็นทำเป็น core value ของสถาบันของเรานะมีเจ็ดข้อด้วยกัน แต่หลักๆจะมีเรื่องมีสามข้อด้วยกันก็คือคำว่าไคเซน คือการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง นะฮะคือฮันเซแปลว่าการทบทวนตัวเอง แล้วก็ respect คือการเคารพซึ่งกันและกันนะอันนี้คือเป็นแนวคิดของเราเพื่อสร้างนักศึกษาของเราเนี่ยให้ออกไปแล้วเนี่ยมีสไตล์วิธีคิดแบบสไตล์ญี่ปุ่น แต่ว่ายังมีหัวใจเป็นคนไทยอยู่
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งกระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ สาม กล่อง เหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้
สวัสดีครับน้องๆครับน้องๆจากมหาวิทยาลัยอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะอยู่กับพี่โน้ตพี่ภูมิ รักเลือกได้เรามีกูรูรัก
ครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณหมอพันศักดิ์สุกเรอค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณหมอสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรื่องของการมีคู่รักเนี่ย จากคู่จิ้นจะกลายเป็นคู่จริงในชีวิตรักได้หรือเปล่า
พราวคู่จิ้นทุกวันนี้มันมีจริงไหม
มีค่ะ
แล้วเราเคยไปผลักดันหรือไปช่วยจิ้นคนอื่นไหม
เคยค่ะ
เชียร์ใครตอนนั้นเชียร์ใคร
ก็เชียร์คู่ของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทุกวันนี้เป็นยังไง
เขาก็ไม่ได้คบกันแล้ว
โอเคครับ <laughs> พี่อยากรู้ว่า step ในการเชียร์เนี่ยที่ดีเนี่ยเป็นยังไง
อ่าเราก็เริ่มอวยก่อนว่าแบบเออคนเนี้ยดีนะ แกสนใจหรือเปล่า
น้องเฟิร์สเนี่ย ไม่ใช่สเปคเพื่อนเราแน่นอนแต่เฟิร์สน่าจะมีดีหลายอย่างอ่า เฟิร์สเป็นลูกเจ้าสัวเฟิร์สเป็นลูกเจ้าสัว ทุกวันที่มาโรงเรียนเนี่ยไม่ได้ขับรถมา นั่งฮอมา
โอ้โห
ฮอด้าเวฟ สาม สอง หนึ่ง action
เฮ้ยแกเจ้าสัวคนนั้นอะ รวยนะเว้ย
แล้วเขาพาไปเที่ยวได้ปะ
พาไปเล่นหุ้น
เล่นหุ้นเล่นหุ้นแล้วเราต้องใช้เงินตัวเองปะ
เขาออกให้ดิ
เอาให้ด้วย
เออ เขาแบบมีเงินเยอะมากเลยนะเว้ย
ไหนไหนรูปร่างเขาเป็นไง
ก็จะแบบทรงเสีย
หุ่นหมีหุ่นหมีเทรนหุ่นหมี
หุ่นหมีหุ่นหมี
โอ้พูดจะเสียเลยทรงเสีย
เป็นผู้ชายอบอุ่นหุ่นหมีน่ารัก
จริงเหรอ
ใช่จริงๆนิสัยข้างในคิ้วมาก
คิ้วด้วย
ข้างนอกดูแบดข้างในอย่างคิ้ว
โอ้ แบบนี้ค่อยน่าสนใจหน่อย
อ๋อ
อย่างนี้ก็คือแบบเขาขับรถมารับเราปะ
อาจจะนั่งฮอมาเลย
โอ้โหฮอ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 เฮลิคอปเตอร์อย่างนี้เหรอ
Honda Wave
โอ้ใช้ได้เอาปรบมือ
ค่ะ
เรื่องของคู่จิ้นจะกลายเป็นคู่จริง เราสองคนคิดว่าเป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้ค่ะมีโอกาสเนื่องจากว่า ถ้ามีคนคอยเชียร์เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นกล้าที่จะเข้าไปจีบเขามากขึ้นค่ะเป็นการเปิดโอกาสให้แบบเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ
คู่จิ้นจะกลายเป็นคู่จริงได้หรือไม่ในความคิดของพี่เฟิร์สครับ
ในความคิดนะฮะ
ครับ
คือมันเป็นไปได้แต่มันค่อนข้างยากมาก
ทำไม
ถ้าสองคนนั้นไม่เริ่มที่จะคุยกันก่อน
อืมแล้วเราเคยไปเชียร์สาวคนไหนให้เพื่อนบ้างไหม
เชียร์เพื่อนนะฮะปัจจุบันก็มีอยู่
อ๋อเหรอ
ใช่เขาดูเหมาะสมกัน
อ๋อเขาดูเหมาะสมแล้วเราถือว่าเป็นกองเชียร์ที่ดีไหมเป็นแนวจิ้นที่ดีไหม
ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ
งั้น เรามาลองดูลีลาการจิ้นของพี่เฟิร์สหน่อยไหม
ดีค่ะ
Action
เฮ้ยผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขาจบมาจากกัวลาลัมเบอร์เลยนะเว้ย
จริงดิ
ใช่รสนิยมเขาดีมาก
โหขนาดไหนวะ
ส่วนใหญ่เขากินเส้นเป็นอาหาร
เส้นอะไรวะแก
เส้นสปาเกตตี้
อย่างนี้นี่เองกูชอบเส้นใหญ่อะ
เส้นใหญ่หน้าปากซอยก็มีนะ
เอ่อนี่มาจิ้นหรือมาเปิดตลกคาเฟ่ครับเนี่ย โอเคต่อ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 ไม่ไม่รบกวนไม่รบกวน
แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะการศึกษาเขาก็สูงนะจบจากฮาร์วาร์ดเลยนะเว้ย
โอ
ฮาวอร์ดครับไม่ใช่ฮอกวอตส์
้
เขาจบจากฮาร์วาร์ดมา
อืม
เกรดเฉลี่ยเนี่ยสี่จุดศูนย์ศูนย์เลย
โอ
แกก็เรียนดีนี่
้ จริงเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคโอเคโอเคต่อ
แกแกก็เก่งภาษาอังกฤษประมาณนึงอยู่แล้วอ่ะ แกลองไปคุยกับเขาดูสิ
อืม
เผื่อจะได้อะไร
หลุด F มาได้นี่ก็บุญหัวแล้วนะ
ต่อไหมต่อไหมต่อไหมกำลังมันเลย โอ้ยจะต่ออีกกันเนี่ย พี่ถามเป็นมารยาท อีกสักหน่อยสักหน่อยกำลังดีกำลังดี
ปกติเนี่ยเธอเนี่ยปกติเขาก็มีการติดต่อซื้อขายกับชาวต่างชาติด้วยนะอนาคตค่อนข้างดี แกควรจะลองดู
อืม คือฉันไปเกาะเขากิน
ประมาณนั้น
เยี่ยมไปเลย
เอาโอเคปรบมือ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้
คู่จิ้นนี่ก็มีหลายคู่อยู่ในมหาลัยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าน้องๆที่นี่คิดยังไงจะโหวตข้อไหนค่ะ
คู่จิ้นจะกลายเป็นคู่จริงได้หรือไม่ ผลโพลออกมาว่า ได้ แปดสิบแปดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ Love Tutor คู่จิ้นจะฟินจนเป็นคู่จริงได้ไหมครับ
ในอดีตเนี่ย อาชีพแม่สื่อนี่ดังมากนะ
อืม
และยุคแต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดลูกเจ้าสงเจ้าสัวในยุคโบราณเนี่ยจะมีแฟนเนี่ยแม่สื่อต้องไปดูเลยนะว่าเฮ้ยผู้หญิงบ้านไหนดีลูกสาวบ้านไหนดีแล้วเอาสเปคไปให้พ่อผู้ชายดูและให้ผู้ชายดูว่าเอาคนไหนอะ เอาเปล่าแล้วถ้าเกิดฝ่ายชายบอกโอเคแปลว่าแม่สื่อเตรียมได้ตังค์ใช่ไหมฉะนั้นแม่สื่อต้องใช้ความสามารถสุดฤทธิ์สุดเดชที่จะไปกล่อมสาวบ้านนั้น ให้โอเคกับลูกชายคนนี้
ค่ะ
ก็ต้องมีการเสนอใช่ไหม
ครับ
อ่าเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวคนนั้นเขาจะนั่งรถม้ามานะคนอื่นเดินทางนั้นคนนี้นั่งรถม้ามาดูให้ดีนี่โอเคไหม แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละหน่อยทีละหน่อยพอสาวเริ่มสนใจคราวนี้แม่สื่อก็คุยสองฝ่ายเลย
ครับ
ว่าจะตกลงยังไงค่าสินสอดทองมั่นเป็นยังไงเพราะแม่สื่อได้เปอร์เซ็นต์นี่ ใช่ไหมครับแล้วกินสองฟากเลยนะเหมือนเล่นหุ้นเลยไหมพวกเธอเล่นหุ้นนะเขาเล่นสองข้างเลยขายก็เอาซื้อก็ได้นะไหมนั้นเนี่ยเหมือนกันเลยแม่สื่อเนี่ยแต่ก่อนเป็นอาชีพเลยนะอาชีพแม่สื่อในเมืองไทยก็มีครับยุคโบราณก็มีแม่สื่อ
โอ้ ผู้สมัยนี้ก็ยังมีคุณหมอก็เป็นเว็บไซต์หาคู่
เออ เออ
คิดค่าคอมมิชชั่นคิดค่าหัวกันแพงๆ
เออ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 คือเด็กๆเนี่ยเวลาเวลาเขาจิ้นพวกนี้กันบางทีเขาทัวร์ลงนะ
ครับ
เออคือไม่ต้องใช้ เอ ไอ หรอกเดี๋ยวนี้เออเขาก็วานให้พูดหน่อยพูดอย่างนี้เอาให้ได้นะมันเป็นศักดิ์ศรีของคนจิ้นนะ
ครับ
เออคราวนี้สองคนก็ไปเจอกันสิตะกี้นี่มีน้องคนหนึ่งตอบเนี่ย
ครับ
ไงๆมันก็ต้องเจอกันเจอกันแล้วเขาก็ต้องคบหากันถ้าเขารู้จักปรับตัวเข้าหากันถ้าเขารู้จักพยายามที่จะเข้าอกเข้าใจกันรักนั้นก็ยืนยาวจริงไหมลูกๆจริงไหมครับจะอยู่ยืนยาวจำไว้นะลูกมีห้าคำเท่านั้นเองอันที่หนึ่งต้องเข้าใจกันผู้ชายก็ต้องเข้าใจผู้หญิงแบบที่ผู้หญิงเป็นไม่ใช่เข้าใจแบบที่ผู้ชายอยากให้เป็น ผู้หญิงก็ต้องเข้าใจผู้ชายแบบที่เขาเป็นไม่ใช่แบบที่เราอยากให้เป็นที่เกิดปัญหาปัจจุบันนี้ก็เพราะเธอไม่เข้าใจฉันใช่ไหมลูก เออเราจึงต้องพยายามเข้าใจว่าผู้ชายคิดอย่างผู้หญิงคิดอย่างพอเข้าใจกันมันก็จะไว้ใจกันคนที่เลิกกันไปก็เพราะไม่ไว้ใจกันใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องช่วยเหลือกันนับถือกันให้อภัยกันแบบนี้จะเจอกันวิธีไหนก็เป็นไปได้ที่เป็นคู่แท้กัน
รักคืออะไร